พรุ่งนี้แล้วนะคะที่ประชาชนจะได้ทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ สายสีเหลืองก็จะเป็นช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะคะ วันนี้บริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัดหรือว่า อี บี เอ็ม ผู้ได้รับสัมปทาน ก็พาคณะสื่อมวลชนไปติดตามความพร้อมการเดินรถไฟสายสีเหลืองค่ะโดยตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะประชาชนจะสามารถใช้บริการรถไฟสายสีเหลืองได้ฟรีเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนจากสถานีหัวหมากไปจนถึงสถานีสำโรง รวมทั้งสิ้น สิบสาม สถานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ความถี่ในการให้บริการจะอยู่ที่ สิบ นาทีต่อขบวน ซึ่งหลังจากเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ อี บี เอ็ม ผู้ได้รับสัมปทานก็จะประเมินร่วมกับการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอีกครั้ง ก่อนจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทั้ง ยี่สิบสาม สถานีในระยะต่อไป สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบคร่อมรางไร้คนขับ มีความเร็วสูงสุด แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รองรับผู้โดยสารได้ ห้าร้อยหกสิบแปด คนต่อขบวน หรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยว สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว รถไฟฟ้า Airport Rail Link รถไฟสายตะวันออก รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน และในอนาคตสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มได้อีกด้วย